สวัสดีครับ สวัสดีนะทุกคนเลยนะครับ ผมก็กลับมาพบกับช่อง Fun Fishing Channel กันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับผมอยากจะมารีวิวรอกอีกตัวหนึ่งนะครับ จากค่ายของ Bearking นะครับ เป็นรอกสปินนิ่งที่ผมอยากจะรีวิวมานานและตัวนี้นะครับ ก็วันนี้มีโอกาสได้สั่งซื้อมาจากแอป Shopee นะครับ ได้มาอยู่ในมือแล้วนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ นี่นะครับผม Bearking นะครับนะครับ Bearking รุ่นนะครับ Valkyrie นะครับผม Valkyrie ก็จะเป็นรอกสำหรับงาน ultralight นะครับ ultralight ก็มีเบอร์ 1,500 ถึง 2,000 นะครับ มาในแพ็กเกจกล่องที่ ดูหรูหรามากนะครับผมอยากทำมากับรอกราคาแพงๆเลยนะครับ เดี๋ยวไปเปิดดูภายในกันเลยนะครับ นี่เลยนะครับผม Bearking Valkyrie นะครับ ภายในครับ มีถุงใส่รอกมาให้นะครับ เป็นถุงกำมะหยี่นะครับ คู่มือ ไดอะแกรมนะครับ มีมาให้เฮ้ยไดอะแกรมอ้าวไดอะแกรมไม่มีมาให้เนาะอ๋อไดอะแกรมไม่มีมาให้นะครับ ไม่เป็นไร ดูคลิปผม <laughs> ก็สามารถ service รอกได้นะครับอ่ะภายในกล่องบรรจุนะครับ นี่นะครับดูนะครับ เขาทำมานะครับ นี่แบบรอกราคาแพงๆเลย นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวแขนหมุนนะครับเป็นแบบแขนเกลียวนะ แล้วก็ตัวรอกด้านใน ข้างในก็ไม่มีอะไรมาแล้วนะครับ ไม่ได้แถมพวกแผ่นรองแผ่นซิมอะไรมาให้เนาะเดี๋ยวผมเก็บกล่องก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูสเปค คร่าวๆกันของรอกตัวนี้นะครับ ครับ ตัวนี้ก็จะได้เป็นแขนเกลียวนะ เดี๋ยวผมขอประกอบแขนเข้าไปก่อนนะครับนะครับ ผมนี่นะครับ Bearking Valkyrie นะครับ ผมได้เบอร์ 2,000 มานะครับ มาเดี๋ยวไปดูสเปคกันนะครับ ตัวนี้นะครับมีทั้งหมดมี 3 เบอร์นะครับ ก็จะมีเบอร์ 1,500 2,000 และก็ 2,500 นะครับ body มันจะเท่าๆกันหมดเลยนะครับเนี่ยก็แต่ว่าจะต่างกันที่ spool นะครับ เบอร์ 1,500 เนี่ย spool เขาจะด้าน วงรอบของ spool เนี่ยขนาดของ spool เนี่ยจะเล็กเล็กกว่าเบอร์ 2,000 แล้วก็ 2,500 นะครับ ตัวนี้ body และโรเตอร์นะครับ ก็จะเป็นวัสดุคาร์บอนทั้งหมดเลยนะครับ คือถ้าอยู่กลางแดดเนี่ยมันจะเห็นคาร์บอนชัดเจนนะครับ เดี๋ยวผมจะส่องไฟให้ดูนะเนี่ยมันจะเห็นเนื้อคาร์บอนเลย เนี่ยเห็นไหมครับ มันจะเห็นเส้นลายเนื้อคาร์บอนนะครับ นี่ ยิ่งอยู่กลางแดดเนี่ยยิ่งเห็นชัดเลยนะ นี่ครับ ก็ราคากลางๆนะครับ ก็คือประมาณ 1,500 บาทนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นรอบ 6.2 นะครับ ถ้าเบอร์ 2,000 เนี่ยรอบ 6.2 นะ เบอร์ 1,500 เนี่ยจะเป็นรอบ 5.2 นะครับ เบอร์ 2,500 ก็ 6.2 เหมือนกันนะครับ น้ำหนักที่ผมถืออยู่เบอร์ 2,000 ก็ 147 กรัม นะครับกำลังเบรก 5 กิโลนะครับ แล้วก็หมุนสายเก็บสายหนึ่งรอบเนี่ยได้ 75 เซนนะครับ 75 เซนลูกปืน7บวก1สาย PE 0.8 เนี่ยมันได้ 150 เมตรนะครับ 1.0 เนี่ยได้ 130 เมตรนะครับอันนี้ก็จะเป็นสเปคนะครับ แขนให้เป็นแขนคาร์บอนมานะครับ แขนคาร์บอนมา ก็ทรงรอกเนี่ยถือว่าเป็นทรงคล้ายๆกับคล้ายๆอาบูตัวซีนอนนะครับนี่ครับทรงรอกนะครับนะดูใกล้ๆนะครับ ทรงรอกถือว่าสวยงามนะครับ สวยงามแปลกตาไปอีกแบบหนึ่งนะครับ body frame เดียวไร้รอยต่อนะครับ ดูการขึ้นลงของ spool นะครับ มันจะค่อยๆขึ้นค่อยๆลงนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเทียบขนาดรอกเนี่ย มันก็จะเท่ากับเบอร์ 2,000 ทั่วไปนะ เดี๋ยวลองดูเบอร์ 1,000 ของตัวบาซูก้านะครับ ที่ผมใช้อยู่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ขนาดเบอร์บาซูก้ากับตัวนี้นะครับ ก็ ไล่เลี่ยกันนะครับ ไล่เลี่ยกัน พอๆกันเลย แต่บาซูก้าเขาจะ spool เขาจะเล็กกว่า เพราะว่าเขาเป็นเบอร์ 1,000 ครับ นี่ครับ อ่ะซึ่งตัวนี้เดี๋ยวผมก็ลองเอาไป cast หมึก cast อะไรนะครับ ความลื่น ผมจะบอกว่ารอบ6 รอก 6.2 นะครับ แต่ว่าความลื่นความเนียนความนุ่มเนี่ย ผมให้เท่า KastKing Sharky 3 เลยนะ คือแบบคือถ้าเต็ม 10 ในรอกจีนเนี่ย คะแนนเต็ม 10 เนี่ย ผม รอกที่ไม่ข้ามเบอร์ 3,000 นะ ไม่ข้ามเบอร์ 3,000 เนี่ย ความเนียนเนี่ย ผมขอตั้งให้เป็น KastKing Sharky 3 เนี่ย คือคะแนนที่เต็ม 10 นะครับ ส่วนตัวเนี้ยผมว่าผมให้ 9 ประมาณ 9.5 เลยนะครับนะครับ มันจะมีความนุ่มเนี่ยต่างกันนิดเดียวนะครับนะครับ ก็ถือว่าแต่ความเนียนเนี่ยผมให้เท่า Sharky เลยนะครับ Sharky 3 เลย ไปดูคลิกเสียงกันนะครับ คลิกเสียงนี่ โห คลิกเสียงลั่นนะครับ ลั่นเหมือนกันนะครับ ลั่นเลยนะครับนะครับ ตัวนี้จะเป็นแขนหมุนเป็นแขนชิ้นเดียวนะครับ ผม นี่นะครับ แขนชิ้นเดียวนะครับ แล้วก็แขนหมุนตรงนี้เกลียวนะครับ แขนเกลียวนะครับ ก็จะเจาะรูนะครับ เจาะรูมาหมดเลยนะครับ นี่นะครับ แต่นะครับต้องระวังนะครับ เพราะว่าเขาเจาะรูมาหมดเนี่ยเห็นไหมครับ เจาะร่องจนเห็นแกนของแขนหมุนนะครับ แต่เขาไม่มีซีลยางกันน้ำเข้ามาให้นะครับคือมันเสียบเข้าไปตรงๆเนี่ยทำให้มันมีช่องว่างนะครับ ที่จะเข้าตัวรอก คือน้ำเข้าตัวรอกเนี่ยได้ง่าย ๆเลยนะครับ เนี่ยมันมีช่องว่างนะครับ มีช่องว่างทำให้น้ำเข้าตัวรอกได้ง่ายมากๆ แล้วก็ spring cap นี่นะครับ spring cap เป็นอลูมิเนียมนะครับ ตัว spring cap ฝั่งนี้เนี่ยนะครับ ก็ไม่ได้ให้ ซีลกันน้ำมาเหมือนกันนะครับ ส่วน knob นะครับ แขนเนี่ยก็ค่อนข้างเบามากนะครับ เบานะครับ แล้วก็ knob นี่นะครับ knob โอ้โห เป็นที่เรื่องน่าเสียดายมากๆนะครับ ราคานี้นะครับ ให้เป็นแกนย้ำตายมานะครับ ไม่น่าเลยนะครับ เอ๊ะทำไมไม่ให้เป็นแกน เป็นแกนเป็น knob เปลี่ยนได้มานะผมงงมากเลยรอกราคานี้เนี่ยเสียดายมากเลยฝาเบรกนะครับ นี่นะครับแล้วก็มีซีลยางกันน้ำมาให้ที่ฝาเบรกนะครับฝาเบรกเป็นคาร์บอนเหมือนกันนะครับ spool อลูมิเนียมไดนะครับนะครับ ทำ ลวดลายเซาะร่องนะครับงาน spool นี่ก็คือดีมากนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ Bearking นะครับ Asura Air 2000 นะครับเขาก็บอกสเปคสายไว้นะครับแล้วก็ตัวเกี่ยวสายก็เป็นอลูมิเนียมนะครับเดี๋ยวไปดูตัวผ้าเบรกกันนะครับอ๋อแล้วก็น้ำเนี่ยละอองน้ำมันจะเข้าห้องเบรกยากเพราะว่าเรามีตัวซีลกันเนี่ยซีลกันน้ำเนี่ยนะครับซีลกันน้ำเนี่ยมันไปปิดขอบตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ขอบตรงนี้แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าน้ำจะเข้าไปเนี่ยมันก็จะลงในร่องที่เขาดีไซน์มาให้นะครับร่องด้านในตรงนี้นะครับ นี่ นะครับเขาก็ถือว่า spool ดีไซน์มาค่อนข้างดีมากนะครับนะครับผ้าเบรกนะครับนี่ ผ้าเบรกคาร์บอนนะครับ ขนาดผ้าเบรก 22.8 มิลหนา 1.2 มิลนะครับข้างใต้ spool นะครับก็จะเป็นถ้วยกรีดเสียงนะครับถ้วยร่องเสียงนะครับเป็นโลหะสามารถเปลี่ยนได้คลิกเสียงเมื่อกี้นะครับก็จะเป็นนี่ครับคลิกเสียงแบบเขาควายนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปรื้อตัวโรเตอร์กันนะครับอันนี้จะเป็นตัวโรเตอร์นะครับก็วัสดุคาร์บอนนะครับคาร์บอนเลยนะครับผม นี่สวยมากนะครับสวยมากทำโทนสีดำนะครับผม หมุดล็อกเปิดปิดหน้ารอกนะครับ มีหมุดล็อกมาให้นะครับผม นี่ครับเซาะร่อง ต่างๆนะครับชัดเจนนะครับลดน้ำหนักไปเยอะมากๆนะครับ body น็อตภายนอกเนี่ยเขาก็ให้เป็น6แฉกมานะครับตัวนี้จะเป็นชุด line roller นะครับนี่นะครับ line roller ให้ลูกปืนมาครบแล้วนะครับ2ตลับนะครับผมก็จะเป็นลูกปืน size knob นะครับวงใน4มิลนะครับวงนอก7มิลนะครับแล้วก็ความหนาเนี่ย2มิลนะครับลูกปืน size knob นะครับเคลือบจาระบีมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับไม่ต้องไป up เพิ่มนะครับอันนี้จะเป็นระบบเปิดปิดหน้ารอกนะครับก็เป็นสปริงโช้คแบบนี้นะครับ ต่อไปในส่วนของ body นะครับผมนี่ครับ body เนี่ยเขาก็จะให้เป็นน็อต พวกน็อต6แฉกมาเลยนะครับรอบๆตัวนะครับนะครับผมนี่ดูการดีไซน์นะครับ body frame เดียวนะครับ นะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นคาร์บอนแท้นะครับ จุดนี้ตัว ล็อก ชุดลูกปืนกันตีกลับนะครับ ก็จะเป็นแผ่นเกลียวนะครับหมุนเข้าไปนะครับผม body เนี่ย ก็คือถอดชุดเนี้ยกาดท้ายเนี่ยมันจะเห็นโครงสร้างแทบจะทั้งหมดเลยนะครับก็เดี๋ยวผมจะมีน็อตยึด2ตัวก็คือตรงนี้นะครับตรงขา body กับตรงข้างใต้เนี่ยนะครับ ผมถอดไปแล้วนะครับก็นี่ถอดออกมานะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับผมนี่ข้างในนะครับ ก็จะคล้ายๆของอาบูเลยนะครับและดูชุดข้างในนะครับผมนี่นะครับ เราก็จะเห็นภายในนะครับ แทบจะทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยครับมันจะเห็นเฟืองเรียงสายในงานดีมากเลยนะครับเนี่ยครับ ชุดเฟืองเรียงสายนะครับ ตัวฝาครอบที่มันปิดเฟือง pinion อยู่นะครับ ผมลูกปืนกันตีกลับนะครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับ แต่ก็ตัวนี้จะเป็นฝาครอบเป็นคาร์บอนแท้ๆเลยนะครับนี่นะครับ ฝาครอบตัวโครง body จุดนี้นะครับ เดี๋ยวเราสามารถจะดึงนะครับ ชุดลูกปืนกันตีกลับแล้วก็เฟือง pinion ออกมาได้แล้วนะครับ จุดอื่นเนี่ยผมก็ถอดรื้อไปหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวดูกันจุดนี้ก่อนนะครับ ผมเฟือง pinion ชุดลูกปืนกันตีกลับนะครับ นี่นะครับเฟือง pinion ไดอลูมิเนียมไดชุบแข็งสีดำนะครับ ผมนะครับ งานกลึงเนียบมาก ตรงนี้จะเป็นลูกปืนประคองเฟือง pinion ตัวล่างนะครับ ปืนสแตนเลสเลยนะครับเดี๋ยววัดให้นะครับ วงใน 7 มิลนะครับ วงนอกนะครับ 13 มิลนะครับ ความหนา 4 มิลนะครับ ตรงนี้จะเป็นชุดลูกปืนกันตีกลับนะครับ ลูกปืนประคองเฟือง pinion ตัวบนนะครับ อยู่ในเบ้านี่นะครับ อยู่ในเบ้าอลูมิเนียมตัวนี้นะครับ วัดให้นะครับ วงใน 7 มิล วงนอก 13 มิลนะครับ ความหนา 3.5 มิลนะครับ งานข้างในเนี่ยงานเนี้ยบมากนะครับตรงนี้จะเป็นฝาครอบนะครับ body นะครับ แล้วก็ ลูกปืนทางฝั่งฝาครอบฝั่งนี้นะครับ ฝา body ฝั่งซ้ายนะครับ วงใน 7 มิลนะครับ วงนอกนะครับ 14 มิลนะครับ ความหนานะครับ 3.5 มิลนะครับ แล้วก็นี่ฝาครอบ ลูกปืนฝั่ง body ฝั่งขวานะครับ วงใน 7 มิลนะครับ วงนอก 13 มิลนะครับ ความหนา 4 มิลนะครับ แกนชักนี่ครับแกนชักนะครับ ให้ดูนะครับตรงนี้นะครับ ความทนทานของแกนชัก เป็นอลลอยชุบแข็งนะครับ ความหนานะครับ เบามาก 4 มิลเลยนะครับ แล้วก็จุดนี้นะครับ แกนชักเนี่ย จะมีน็อตยึด 2 ตัวนะครับนี่นะครับ เพิ่มความแข็งแรงและทนทานนะครับ เฟืองเรียงสายนี่ครับ เฟืองเรียงสายเนี่ยมีลูกปืนข้างในมาแล้วนะครับ ลูกปืนในเฟืองเรียงสายนะครับ ก็วงใน 5 มิลนะครับนี่นะครับ วงนอก 8 มิลแล้วก็ความหนาเนี่ยอยู่ที่ 2.5 มิลนะครับ เฟืองตอนนี้นะครับ ถ้านานาแกะนะครับ คือต่อให้นานารื้อหมดแล้วนะครับ ผม ถ้ามันยังถอดไม่ได้นะจริงๆมันติดหมดนะครับ มันติดต้อง เอาไขควงปากแบนเนี่ยนะครับนี่นะครับ ต้องถอดสลักตัวนี้ออกก่อนนะครับนี่ครับสลักตัวนี้นะครับ โดยการนะครับ เฟืองเนี่ยเขาทำรูมาให้เราแล้วนะครับนี่นะครับ เขาทำรูมาจุดนี้นะครับ เราก็สอดไขควงเข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมทำทรงให้ดูก่อนนะ หารูนะครับ หารูของเฟืองนะครับตำแหน่งรูของเฟืองเนี่ยให้ได้นะครับ เพราะมันจะต้องสอดให้ตรงกับรูของเฟืองนะครับ นี่นะครับ มันจึงจะทะลุเข้ามาหากันได้นะครับ แล้วถึงจะขันตัวนี้ออกแล้วก็จะถอดเฟืองออกมาได้นะครับ เนี่ยนะครับตัวสลักนะครับ ผมดึงออกมาแล้วนะครับนี่นะครับ มันบังคับเฟืองไม่ให้ถอดออกอยู่นะครับ ทีนี้ผมก็จะถอดเฟืองออกมาได้แล้วนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเฟืองนะครับผม ให้นานะดูเฟืองนะครับ นี่นะครับ เฟืองกันชัดๆนะครับ โหงานเฟืองทำมาดีมากนะครับ เป็นอลลอยชนิดแข็งเลยนะครับ นี่นะครับผม งานเนี้ยบมากๆนะครับ เฟืองนะครับนะครับ แล้วแกนเนี่ยจะเป็นแกนอลูบันเกตแข็งเลยนะครับ น่าจะเป็นพวก 7075เนี่ยนะครับ ขนาดเฟืองเนี่ย 27 มิลนะครับผม อันนี้จะเป็น body นะครับ ผมก็ body frame เดียวนะครับ frame เดียว นี่นะครับ นี่นะครับ ความหนานะครับผม ก็เบรก 5 กิโลเบรกคาร์บอนนะครับ ก็เล่นงานช่อนงานอะไรได้นะครับผม งานช่อนกระสูบนี่เหมาะเลยนะครับ จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับการรีวิวผ่ารอกนะครับผม Bearking นะครับ Valkyrie นะครับเบอร์ 2000 นะครับ เป็นรอกที่น่าใช้อีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับ ผมสำหรับตัวนี้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็สามารถกดสั่งซื้อนะครับ จากลิงก์ในคลิปวิดีโอนะครับ หรือว่าในคอมเมนต์แรกนะครับ เดี๋ยวลงทิ้งไว้ให้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมต้องขอตัวลานะกันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ